ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้พากันมาออกหากินครับผม ทีมงานหาอยู่หากินหมานครับ โดยช่างใหญ่อิเล็กอีซี่โอ้ยพอมาถึงก็โดนไปแล้วครับ โอ้ ได้เตรียมหนึ่ง โอ้เนี่ยนอนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเหรอ
ถุงใส่หน่อยสิ
โอ้ ได้หลามแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ได้หลามได้หลาม เออ หมานหมานหมาน มาบัดแลกกันเรียบร้อยเลย
มันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้นว่าผิงแดดพอดี
อืม
จบ
เดี๋ยวมื้อนี้สิมีเมนู หลามปลาช่อน
น้ำปลาโข
อืมหลามปลาคอครับโดยเตาอบ ช่างใหญ่อิเล็กอีซี่ ไปดูแต้มต่อไป สองแต้มสองมาแล้วครับโอ้ยโดยช่างใหญ่อิเล็กอีซี่เหมือนเดิมครับโอ้คนหมันกับหมันเว้ย โอ้กบสุกี้หน่อยเพิ่นจัด ขนาดเลย สองแต้มสองแต้ม
มัน
ฮะ
มันมันวันพอดีพอเลยตีไป
เอ้ยสองแต้มอ้าว ตรงที่ตรงที่เฮายังบ่ทันได้จักแต้มอยู่ในเฮาปะ
โอ้ยว่าสนใจตีนเตะที่เนี่ยตีไปตีไปหนาสะพานหรือว่าสนใจ
เห็นได้ยินอยู่นึกว่าเป็นป่าอืม นึกว่าป่านึกว่าป่า เขาตีมันคือบ่ติดหวะตีอยู่หม่องเดียวกันอยู่แหม
สะพานตรงนี้ป่า
อืมสองแต้มไปแล้วสองแต้มไปแล้ว
ปลาที่ไปตกมาว่านนะครับ นี่เราจะทำการ หลามปลานี่ครับ กระบอกไม้ไผ่ ที่เราเคยก่อ <laughs> อ่า เดี๋ยวตะไคร้แป๊บนึง เฮ้ย หายไปไหนแล้ว มันเต็ม มันเต็มเลยต้องตัดตอน เต็มมันเต็มมันเต็ม หนักเครื่องครับ
หอมหอมหอม
โอเค เราไปเผากัน อบได้หลายอย่างนะ อบข้าวหลามอบหมู ไก่ ปลา
ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูเตาอบพิเศษนะครับผมซึ่งอันนี้ช่างใหญ่อิเล็กอีซี่มันทำขึ้นมาเอง ครับก็ สามารถอบได้หลากหลายครับ ขนาดพอดีใช้งาน ครับไอเตาบ่ใหญ่แห้งปานใดพอดีใช้งานสามารถ อบหมูอบไก่ ครับ เอามาห้อยเป็นที่ห้อยครับแต่ว่าตอนนี้เราสิ หลามปลาครับ ในกระบอกไม้ไผ่
สีฟ้าครับ
เอ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันสุกแล้ว รอแป๊บ
ดูสิ อันนี้ผมมาอย่าง
อือหือ
เดือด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  เดือดเดือดเดือด
แบบหอม หลามปลาช่อนหลามปลาช่อน เดือดเดือดเลย อืม
เอ้า หมาไปไหนหมด
อืม
อื้อหือ
หอมเปียกหอม
อื้อหือ
อือหือ
โอ้ยังเหลืออยู่ครับ อืม
ติดก้นติดก้น ดูเนื้อข้างใน นี่อ่า
โอเค
อืม ร้อนร้อน
ปะจะเฮ้ย
เป็นไงรสชาติ
อืม
หลามปลาช่อนหลามปลาช่อน อืมอืมหอมขนาด โอ้ สุดยอดสุดยอด แซ่บหลาย